จัดการ เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
พูดมากว่ะเช็ดแม่
ยัง
มึงจะทำอะไรกู
อยู่กับรถมาแล้วกับปลี
อยู่ๆก็รถมาทำพรื้
นายแดงปอมปอมปังเฉลยเป็นยามเราปวดตาย ทำไมก็ตอนไหนคนเดียวของข้าตัวน่ะ
เรียกกู
แม่จะหาที่เชื่อมึงนะดิ
<laughs> สรรหาเนาะ
บักพะโลยบักสบุนมาบักซาดมาบักสลาย
สรรหาเงาเนาะเมาเตอร์
บักพายเอิมใจพาย
หา
อ้าว
สับปะรด
เลยหาแม่
อ้าวอ้าว
พาย
มาเลย
อ้าวอ้าว
สับปะรดพายสับปะรด
อ้าวเฮ้ย
ก็ว่าเอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ก็ว่าเอาสตรอเบอร์แหละ
แม่มันก็บอกเลยว่ามันจะลงวงฟ้า
มึงอะตอแหล
มึงนั่นแหละ
เพราะมึงอ่ะรีบๆหาที่อยู่
อ้าวเหี้ย
บึนดาชาติยาว
ไอ้เหี้ย
ทิ้งไปไกลทุกปากไปหรอปากหาปองนะ
ผ่าน
ฮักใครหัว นั่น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 ใครยิงใครยิงใครยิง ไอ้เหี้ยโดนไอ้เครูด
เขาจบแล้วเขาตายแล้ว
ที่จะปากหาปองนั่นแต่ว่าเฮ้ย มึงไปบอกเก็บสองอย่างโหดไอ้ซัดแต่บอกจะบัดยิง แต่บอกตาย
เออ
โอ้ดูผีซีคิงฮะ กูกำลังม่วงยะ
ไปคุยกับหลากมะม่วง
เลย ก็ไปจูบ ไอ้ไม่ยิงไปสถานีจูบดวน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 
ข้าขอฟาร์มกันเถอะ
เครื่องบินลงเครื่องบินไปเลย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 หอมกี้ฮะยังพาพายสักอย่างฮะหาไปจูบสัวพอโดนไหลหลังตายเขาเนี่ยมันก็ถ้าเขาจะรอเลยตามกี้
บ้านเอกสองบอกติดหลังกันครับบ้า
ก็ปล่อยอยู่ที่รอฮะ แต่ถ้าเป็นยิงตัวนั้นได้คือจะรอเลย
รอ รอของเคียงเหรอ
รอแต่รอไหม
รอขนาดนักปอโดนไหลหลัง
เออตัวนั้นห้ามโดนหรอยอ่ะคือแบบ FC ยังรอเลยนะ
เออ
ขวาหาอย่างจะไร
จะได้
หาเต้นขาแอบเละ
ถ้าฟรีไฟไม่ถ่าทอดเตียวเนาะปอ
ถอดเตียวโซ่ ไม่ ยิงเซ็ตถอดเตียวถอดเตียว ทหารหาดิมันชูมือแล้วมันเอาตีนสลับกันไปสลับกันมาอ๋อ
เออ
น่ะถอดเตียวแล้วเนี่ยฐานนั่นแต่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 ไปผมเละสถานที่จบ ต้องของความทิ้งนะ
เมียมันเตอตัวแบกเข้าไปแล้ว โฟคิงเขาเอาเกมแล้ว
เกมได้
ฮะ
ดีเกมได้
ดีเกมพ่อ
ก็บอกรีเกมมา
กะ
เออ
มันบอกอะ
ก็เปิดที่หุ่นที่แข็งบอก เอ้า
เรียกเกมมากับแปลว่าออกก่อนใจ
ตอนนี้ก็เข้ามาใหม่ เอ้า เอ้า
เฮ้ยพอดีเลย
ทำไม ทำไม
คิงไปเนี่ยอันนี้กับตีนอนให้
เอ้า พี่ดอน พี่ดอน
คิดเป็นโรคจิตกับบัมเตอร์
เออ
หาเจ้าจูบขี้กันนะ
จำยั่วกะไอ้บอกไอ้ยามาดาหัวคิง ไอ้บอก
แต่กับบ้านมันอ่อนกว่านี่บ้านมันอยู่กว่านี่ฮะถามเนี่ย
เชื่อ ว่ามาไงเดี๋ยวที่เยี่ยจะด้วยนะ
แต่คิดพอเหล็กมันแต่กับเหล็กตะน้ำน้ำนี่ก็
นี่เราไอ้บอกยังเกินมาอยู่เนี่ย ด่ายิงบอกไอ้บอก
ไอ้เหี้ย ไอ้เว้ย
เนี่ยมาจุบใหม่ ใหม่ยิงถังน้ำมันตายแล้วให้ตบจุบไปก่อน เออ ขังเดียวผมได้นะ
เออไม่ เจ้าบอกก็จะถามไม่เป็นอยากตายวะ
เราไม่ได้ ถ้ารอหอมเก่งได้ตาย
ไอ้รอตายได้คุย
ไอ้นี่ก็คิดก่อนนะ
อ้าวสัตว์คิงเลทอก็รอเท
พี่เอฟเจ๋งเลยฮะเอากระสุนปืนไปไหนต้องหยอดเขาแหละ
<laughs> ตายใส่คุย
ผู้บอกกระสุนบ้านเองว่าห้ามอะไร
บอกเลย
40 นัดปืนมือ
เออ ฮันว่าปีนี้ต้องการเดี๋ยว
ปืนมือไหนไหม
ห้ากะวายอย่างว่ามันนุ่งจ่าเงาไอ้สัตว์
เนี่ย
กับเปิ่นอ้อ
แม่นี่อ
ไม่นี่กับผู้เมีย
อกถามเราเลย
กวนตีนกูนะพวกมึงอะ
นักการยิงพี่ ไป ว่าจ๋า
มึงเบา
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่ละ
กูว่ามันแปลกๆแล้ววะ
เออมึงอย่าฆ่ากูเลย ได้เชิญมาอย่าฆ่าผมเลยทุกคน อ่ะ เละ เละ
เออเกียว
บักเกี้ยว
มึงบอกเนี่ย แต่จะแรกกูลา ไป
มึงให้ห้ามเกียวอ่ะ
มึงรอดได้ไงวะเช็ดแม่
แม่ยังถังน้ำมันนั่นเปิดแต่
ตาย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  ตายปอกยิงปียิงแตกเออ
น่าสงสารได้ไหม ไม่น่าสงสารได้ไหมเนาะ
น่าเวทนาใจ เรื่องน่าเวทนาที่ก็ว่า
ยั่วมามึง
ได้ไหมน่าสงสารได้ไหมเนาะ
มาเล่นจบมาหรอ พ่อเขาฟาร์มของบะ
หลังเหีย
เอ้ยเอ้ย
มาติ๊กแบบ
ถ้าหิงจุกมันจะล่าห้อง
ถามเกี้ยไม่จบ
อันนี้หิงจุก นี่มันแน่ขึ้นหาปอด อ้าว
มันมีคน
ของมาคนไม่ของแน่ คือมายืมเป็นแท่งที่หอแล้วละ
แข่งมาดิ
แข่งดีๆเนี่ยเอง
ความกูไง
ไม่ผมชื่อบัญชี
กำลังสอบวันนี้
ไอ้ไม่ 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 ไอ้ไม่
เตอร์ 3 2
หนึ่งมาแล้วไอ้ไม่ตอนนี้หนังน้ำมันตายไปจิ้มจิ้ม
1 อ้อมาแถมพิเศษ
มาเรียนแหละมันโง่
แม่น
ขอบคุณครับอย่าบอกนะ
บอกเดียว
สองบอก
ช่องบอกแหละ
เออ
โอเคขอบคุณไม่ทีละ
เอาตามมาคืนนะตัว
ทำไม มันจะขึ้นโดนมาเปิดบินคืน
ตายใส่คุณ
โดนมันยวะเขา ก็ตีไปอย่างนี้ แล้วมีลูกกระสุนมาให้กูเพื่อ
เจ้าขี้กับไปสอบเอาอะไรเลยไหมเฮาซานี่สอบคือคิง
เราต้องไปเก็บ ลูกกระสุน40 นัดตีเดิมไม่ใหม่เติมมากินกับเป็นปั๊บ
มากับบ้ารอหาอย่างง
เมื่อปตายเนี่ย
กับ 4K ไม่ คมชัดไอ้ 4K คมชัดระดับ HD คิวรอหาอย่างง
คิวโอกาไหม
ตัวมือศีรษะรอคุยอะไร
แต่อันนี้มันคมชัดรับให้ดีนะมันตายชัดระดับ MVP
ตาชัดระดับ MVP
ไปแค่ระดับไอ้ใหม่
ไอ้บอกว่ามีอันเดียวสงสารตัวเก่าเนาะ
เอาโหกับพี่มอสกับพี่ไม้นะครับ พี่ไม้มันไม่ตายธรรมดานะความเมตตาที่ว่าไอ้เหี้ย
มึงก็อย่าพูดบ้างดิสัตว์
ว่าจะขี่รถตุ๊กๆบรรทุกสังสีไป
จะได้ไหม นี่หรอ
ก็สีเนี่ย
เอ๊
หนักก็สี
ะ
ให้มันหลักไปห้าตามล่าฆ่ามัน
เก่งไหม
ตามหลาค่าเปิดตัวเกาดาวอยู่หรอปอ
โอ้ยไอ้ไม่เป็นยั่ว
ย่อปอง
ไม่ตรงนี้เราเปิดตัว แต่เอาของตัวให้เก็บไปต้อง
เอ๊ะเก่งได้ชุด89บ่เฮ้ย แล้วเนี่ยของจริงต้องใจจริงเหรอ
เตอจ๋า เตอ ที่หันอย่างที่ห้าหันก่อน ไป
อะไร
ไอ้ไม่
ฮะ
ไม่ทักที
ไม่เติมไปมันยิ่งแต่
มาเตอทำภารกิจ
ไอ้ไม่เน็ตปิงนี่ไม่พัง
ว้ายตายไม่ตายไหวเฮียเอ้ย ไม่ตายว่ะเช็ดแม่ เข้าบ้านนี่ ปืนส้มทั้งนั้นปะ คิงยังไง
นี่เหียจังไรคนบอก
<laughs> ไอ้ยามึงเตรียมตัวออกได้เลย มึงเตยยิ่งเตรียมตัวนะบะ
มันต้องเดินไปใกล้ๆไอ้ใหม่เน็ตมันฮักไอ้ใหม่มากมากกว่าฮักเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยหลุดจนได้กูว่าแล้ว
ฮะ
ฮะ
รู้นะ
เออ
เออ
เนี่ย
มันเป็นรูปหยัง
คิงรุดละคิงกับพี่เข้ามาใหม่เนี่ย เออรุดแถมออกพอ กว่าตีเนาะ
แต่คือปิงไม่หาย
พามพามพามระพามระพามพามระพามพามพามระพามพามพาม
เจ๊กว่าจะหาย ถ้าคนหนึ่งท่านเล่นไปเมื่อกี้แม่งทุบไปหมดเลยนะ
ปิดเข้ามาแล้วจ้าน้องสาว
ไม่
ว่า
ดาวหาเลยด่วน
<laughs> อย่าพูดมากดิอย่าเอ้ย
คิง